สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก หรือ สี่แปดหก นะคะ หนึ่งเซตจะเป็น ห้า กระถางนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ในหนึ่งเซตก็จะได้ไม้กระถางสี่นิ้วแบบนี้ไป ห้า กระถางนะคะ เป็นไม้มีชื่อทั้งหมด แต่ละกระถางก็จะมีป้ายชื่อสีขาวแบบนี้แปะให้ข้างอุปกรณ์การแพ็คนะคะ กระถางใครกระถางมันเนาะ คือถ้าแกะปุ๊บก็หมุนดูก่อนว่าป้ายชื่อติดตรงไหนก็แกะออกนะคะ แล้วก็ แกะกระถางนั้นๆออกแล้วค่อยปักเนาะ ถ้าแกะ รวมกันน่ะ แกะปุ๊บเอาป้ายวาง แกะปุ๊บเอาป้ายวาง บางท่านอาจจะจำหน้าไม้ไม่ได้เนาะว่าตัวนี้ชื่อไหนนะคะ ให้แกะ กระถางใครกระถางมันเนาะ แกะเสร็จก็ปัก แกะเสร็จก็ปักนะคะ ค่อยๆแกะไปเนาะ ปูลงคลิปวันที่ สามสิบ กันยานะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่ง กันยาตุลาวันที่หนึ่งตุลานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง อี พี เนาะ อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก นะคะ ปูจะขึ้น อี พี ไว้มุมบนซ้ายมือนะคะ แจ้ง อี พี ด้วยเนาะสิ่งที่เน้นย้ำนะคะแล้วก็แจ้งสำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลบวกเพิ่ม สิบห้า บาท หนึ่งเซตจะเป็น สองร้อยห้า บาทนะคะ เฉพาะพื้นที่ห่างไกลเท่านั้นที่เก็บเพิ่ม สิบห้า บาทนะคะ ดูเซตเผื่อสักเซตสองเซตเนาะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกัน บางเซตก็หนึ่งต้นบ้าง สองต้นบ้าง หรือบางเซตก็มีสามต้นบ้างนะคะ มันก็จะค้ากันไปในเซตเลยนะคะ ไม่มีสำรองนะคะ แต่ละเซตเนาะ เซตที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชน มีสองต้นนะคะ มันก็ป้ายทั้งสองต้นด้วย นี่ หนึ่งนะคะ ชายชน สองเป็นโพแก้ว นี่โพแก้วเป็นไม้กัดสีนะคะ เริ่มกัดชมพูแล้วแหละ นี่ โพแก้วนะคะ สอง สามบอนกาบ ตัวนี้จะเป็นราชินีเงินนะคะ ดูวิดีโอได้เลยนะคะ
ไม้ที่มีนอเนาะนี่ฮะ
ราชินีเงินนะคะสาม
จะเห็นนอเขานี่ อยู่ข้างในตรงกาบใบนะครับนะ
ส่วนสี่ก็เป็นบอนกาบเหมือนกัน มันอาจจะเป็นยึกๆยักๆนะคะ แต่รอแก่จะจัดนะคะ เป็นพญามุจลินนะคะ ดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะ กัดชมพู แทบจะไม่ค่อยมีเขียวเลย ถ้าเขาได้กัดนะคะ แต่มันจะใช้เวลานิดนึงนะคะสำหรับไม้กัดสี ถ้ากัดคือเขากัดแน่นอนอยู่แล้ว นอกจากเป็นหน้าแผงไป หน้าแผงปูก็อาจจะให้คำตอบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะกัดสีไหมนะคะ แต่ตัวนี้คือเป็นไม่ใช่ตัวแผง เขากัดสีแน่นอนนะคะ พญามุจลินนะคะ สี่ ห้าเป็นสองฝั่งโขงนะคะมีสองต้นในกระถางหน้าแดงแบบนี้เลยสองฝั่งโขงนะคะสองต้นในกระถางเป็นของเซตที่หนึ่งนะคะ เซตต่อไปเซตที่สองนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชนเป็นฟอร์มสามใบอันนี้กำลังท้อง แต่ดูความป้ายเขาแบบโอ้โหป้ายจัดมากนะคะ ชายชนนะคะหนึ่ง สองได้ไม้เหลืองไม้เหลืองตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะคะปูจะเขียนป้ายไปว่าแหลมทองคู่กับลูกไม้เหลืองนะคะพื้นเหลืองเม็ดจะเป็นสีขาวกับสีแดงนะคะได้สองต้นสองแบบไปเลยนะคะสอง ส่วนสามตัวนี้จะเป็นจังหวัดสงขลา ที่ก่อนหน้านี้คนตามหานะคะตามหาเพราะว่า เขาส่งออกนอกกันนะคะแต่ปูไม่ได้ส่งเนาะแต่ก็มีมารับที่หน้าสวนบ้างนะคะจังหวัดสงขลานะคะเอาไปเลี้ยงไว้ทำจำนวนเนาะเผื่อปีหน้าเขาเอาอีกนะคะ นี่นะคะสงขลาตับจังหวัดแก่มาสวย สี่จะเป็นวันนะคะตับวันวันพฤหัสบดีนะคะนี่สี่นะคะ ส่วนห้า เป็นใบหอกจะเป็นปู่ฤาษีตาไฟแต่จะเป็นตัวแผงเนาะตัวจดทะเบียนพื้นเขามันจะไม่มีเขียวแบบนี้นะคะนี่มันมีเขียวมันเป็นแผงนะคะป้ายก็จะเป็นปู่ฤาษีตาไฟแผงเนาะ เซตที่สองนะคะ เซตต่อไปเซตที่สามเป็นเซตบอนกาบ หนึ่งจะเป็น หลวงปู่เข็มตับเกจินะคะบอนกาบด่างแบบนี้มีสองต้นในกระถางก็ด่างทั้งคู่ด้วยนี่นะคะ สองจะเป็น เนตรนาคราชนะคะมีสองต้นในกระถางตอนนี้ยังไม่เห็นความสวยเดี๋ยวปูขึ้นต้นแม่ให้ดู นี่นะคะเขาจะกัดสีตอนโตนะคะกัดออกเป็นสีแดง แต่ก็ไม่ได้แดงแบบแป๊ดๆนะดูได้เลยนะคะต้นแม่มีสองต้น นี่ตัวนี้ก็เป็น มีสองต้นเหมือนกันจะเป็นอาทิตย์อุทัยเนี่ยเห็นไหมสีแดงๆมันเริ่มมาละถ้าได้แดงคือแดงหมดทั้งใบนะ ดูต้นแม่ได้เลยมีสองต้น สามกระถางไปแล้วหกต้นนะคะ อาทิตย์อุทัย สี่จะเป็นพญามุจรินนี่หลอดใหม่กำลังจะคลอด นี่นะคะพญามุจริน ห้าพญานาคราชนะคะมีสองต้นเช่นกันห้ากระถางได้ไปแล้วนะคะเก้าต้นนี่สองต้นในกระถางนะคะเป็นของเซตที่สามนะคะ เซตต่อไปเซตที่สี่เป็นเซตออกโทนใบกลมนะคะกลมๆแดงๆหน่อยเนาะหนึ่งจะเป็นฉัตรทินกรมีสองต้นในกระถาง นี่นะคะฉัตรทินกรนะคะหนึ่ง สองใบกลมตับจังหวัดเป็นจังหวัดขอนแก่นนะคะนี่ ใบแข็งก้านแข็งแบบนี้เลยนะคะสอง สามตับวานวันพฤหัสบดีนะคะนี่สามนะคะ สี่ตัวนี้จะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวนี่หน้าเริ่มแล้วดูต้นแม่ได้เลยเริ่มจะไปเหมือนต้นแม่แล้วนะคะนี่ หนึ่งตะวันพันดาวนะคะสี่ ห้าเจ้าปอแก้วอันนี้ก็เริ่มเปิดด่างมาเรื่อยๆนะคะ เป็นด่างใบกลมเนาะสำหรับเจ้าปอแก้วนะคะเป็นของเซตที่สี่นะคะ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชน ป้ายแป๊ะๆเลยดูหลอดใหม่ยังกลางไม่สุดเลยนี่นะคะหนึ่งนะคะชายชน สองจะเป็น ตัวนี้จะเป็นเอกวาดอร์นะคะเอกวาดอร์เป็นไม้ออกโทนม่วงๆแบบนี้ดูหลอดใหม่หลอดใหม่คือมันจะม่วงเลยนะคะแล้วมันก็จะมาขยายตอนโตเนาะนี่ ก็จะเป็นม่วงผสมเขียวนี่แหละค่ะเม็ดจะเป็นสีขาวเนาะเอกวาดอร์นะคะ ส่วนสามจะเป็น กะเอ่อคุ้มทรัพย์นะคะคุ้มเงินคุ้มทองเนาะเนี่ยหน้าเปิดๆป้ายๆแบบนี้นี่นะคะสาม สี่จะเป็นมหาราชนะคะมีสองต้นในกระถางเป็นไม้แดงป้ายเขียว นี่นะคะมหาราชนะคะสี่ ห้าตัวนี้ หัวอาจจะประมาณข้อนิ้วเนาะเพราะดินเริ่มหนักแล้วไปเปลี่ยนดิน up size ได้เลยนะคะเป็นทรัพย์อุดม ดูหน้าเข้มๆแบบ สวยนะคะเป็นของเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกเป็นเซตหนุมานเนาะมีหนุมานสามตัวนะคะตัวที่หนึ่งจะเป็นหนุมานเผาลงกาจันเสริมไซส์จะประมาณนี้แต่ตัวนี้แก่มาสวยแน่นอนนะคะหนึ่ง สองหนุมานสืบมะคาเป็นฟอร์มสองใบหนึ่งหลอดเพราะว่าแรกๆมันมีอีกสองเลยแต่ว่า มันมันเริ่มเหลืองๆนะปูเรียงออกนะคะเนี่ยสืบมะคานะคะหนุมานสืบมะคานะคะสอง สามหนุมานขัดสมาธิมีสองต้นในกระถาง นี่ไซส์บึ้มๆนี่นะคะ ส่วนสี่จะเป็นพระโมคคัลลานะเป็นบอนกาบกัดสีแดงเป็นฟอร์ม สามต้น นี่ฟอร์มกอเลยถ้าได้กัดแดงก็จะสวยมากนะคะสี่ ส่วนห้าจะเป็นบอเงินไม้เก่านะคะมีสองต้นในกระถาง เป็นของเซตที่หกนะคะ เซตต่อไปเซตที่เจ็ดก็จะเป็นเซตไก่เนาะจะมีไก่อยู่สามตัวไม่ได้มีครบเซตนะคะไก่ตัวที่หนึ่งจะเป็นไก่สมพงษ์มีสองตัวนะคะสองต้นในกระถางเนาะไก่สมพงษ์ตอนนี้มันยังไม่เห็นความสวยนะคะต้องรอเข้าโตอีกนะคะหนึ่งนะคะ ส่วนสองไก่เศรษฐีนี่ก็เริ่มราคาเริ่มสวยนะคะนี่แรกๆมันจะเป็นหน้านี้ ต่อไปก็เนี่ยเริ่มชัดเรื่อยๆนะคะสอง สามไก่เกษมทรัพย์นี่เม็ดมาแล้วนะคะ แก่จะจัดคือสวยมาก คือหลงเขาเลยนะคะสำหรับไก่ตัวนี้ถ้าได้กัดสุดๆเนาะไก่เกษมทรัพย์นะคะสาม สี่เป็นไม้ด่างเป็นมณีนารานี่ด่างทุกใบเลย มณีนารานะคะสี่ ห้าเป็นบอนกาบเป็นฟอร์มสามต้น เป็นเจ้ากรุงอังวะนะคะเป็นไม้เก่าสามต้นเลยนะคะเป็นของเซตที่เจ็ดนะคะ เซตต่อไปเซตที่แปดออกโทนแดงแดง แดงแดงๆมีมีต้นเนี้ยชมพูนะคะ หนึ่งจะเป็น รัตนสินนะคะป้ายทุกใบดู ป้ายสวยมากมีสองต้นในกระถางนะคะหนึ่งรัตนสิน สอง กำเนิดทรัพย์มีสองต้นในกระถางนะคะหน้าแดงๆแบบนี้นี่มีสองต้นนะคะกำเนิดทรัพย์กำเนิดเงินกำเนิดทอง สามเป็นปราสาททอง หน้าแดงๆแบบนี้ปราสาททองใช่นี่เป็นไม้ทรงคอมแพคนะคะไม่สูงนี่สาม สี่องค์หญิงทอฝันนะคะก็พื้นแดงแล้วดูความป้ายเขาสวยมาก ยิ่งช่วงเนี้ย สังเกตมาช่วงเนี้ยองค์หญิงทอฝันเปิดหน้าสวยมากนะคะสี่ ห้าจะเป็นพระนารายณ์ไม้เก่าฟอร์มโอ้สามต้นเลยฟอร์มกอนี่ สามต้นในกระถางเลยนะคะ เป็นของเซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้าก็จะออกฟอร์มไม้เก่าหน่อยนึง หนึ่งเป็นสายพระเนตรเนี่ยเริ่มละตอนนี้แดงไม่มาเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะเนี่ยมันมาตรงสะดือละความแดง ดูต้นแม่ได้เลยนะคะสวยมากสายพระเนตรเป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งเนาะ สองปีกมารเป็นไม้ใบหอกหน้าเข้มๆของที่สวนเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางด้วยนะคะใช่ไหมสองต้นใช่นะคะ ใช่สองต้นในกระถางเป็นไม้ทรงคอมแพคเหมือนกันนะคะสอง สามนาคราชก็สองต้นในกระถาง ไม้เก่านะคะพื้นแดงขอบเขียวแบบนี้สองต้น โอ้โหสี่อันนี้เป็นฟอร์มอะไรเนี่ย นับได้สาม สามต้นสี่ต้นแหละเอาสามต้นไว้ก่อนใหญ่หนึ่งเลขสองเนี่ยปีกหงนะคะเป็นฟอร์มกอเลย สี่ ห้าสัทธาศูนย์ก็เนี่ย นับต้นใหญ่ได้สองนะคะเลขหนึ่งกอเหมือนกัน ดูตัวอย่างตอนเขากัดสีได้เลยนะคะ สัทธาศูนย์นะคะเป็นของเซตที่เก้านะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบอ่ะ ขยับก่อน หนึ่งจะเป็นพลอยอัคนีไม้ด่างของที่สวนอันนี้ฮับฮาบเลยใบนี้วันส่งอาจจะเฉานะคะมันก็จะเป็นฟอร์มเนี่ยสองใบหนึ่งหลอดแทงขึ้นมาแบบนี้นะคะพลอยอัคนี สองก็ไม้ด่างเป็น พระนางมณีวาสนานะคะนางมณีวาสนาเนาะในไม้ด่าง สองนะคะ สามองค์หญิงทอฝัน นี่ดูใบใหม่ๆมาเปิดหน้าสวยมาก สี่จะเป็นหงดารุณใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งมีสองต้นเนี่ยเป็นไม้กัดสีเหมือนกัน นี่นะคะสีเริ่มมาแล้ว สองต้นนะคะสี่ ห้าเพชรพญามังกรก็ฟอร์มสองต้นในกระถางดูหน้าเขาสวยมาก นี่เพชรพญามังกรนะคะเป็นของเซตที่สิบนะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ด หนึ่งเป็นเสตามาลามาศเป็นไม้ด่างนะคะนี่ เป็นไม้ด่างแบบนี้ ด่างออกขาวออกเหลืองๆหน่อยนะคะเนี่ยหนึ่ง สองรัตนสินนะคะป้ายแป๊ดๆเลยทั้งสองต้น มีสองต้นในกระถางนะคะรัตนสิน สามเพชรพญามังกรอันนี้จะเป็นฟอร์มหนึ่งต้นนี่ สี่จะเป็นเมืองเชียงใหม่หนึ่งต้น แล้วก็เป็นนาคราชหนึ่งต้นได้สองต้น สองชื่อในหนึ่งกระถางเอาไปแยกปลูกได้นะคะสี่ ห้าจะเป็นนายทองแสงใหญ่มีสองต้นในกระถางก็เป็นไม้เก่าเช่นกัน นายทองแสงใหญ่นะคะ เป็นของเซตที่สิบเอ็ด เซตต่อไปเซตที่สิบสองเซตสุดท้ายนะคะหนึ่งจะเป็นไม้ด่างเป็นศิลานักปราชญ์ดูใบใหม่ นี่ศิลานักปราชญ์นะคะหนึ่ง สองโทนแดงจะเป็นปราสาททองนี่แดงสวยๆเลย สามตัวนี้พื้นเขียวก็จริงแต่โตเต็มที่เขาจะกัดออกเป็นสีแดงขุนรัตนาวุฒินะคะ มีสองต้นในกระถางตอนนี้ยังไม่เห็นความสวย เดี๋ยวขึ้นรูปตัวอย่างต้นแม่ให้ดูนี่ สาม สี่ปีกมารก็สองต้นในกระถางนะคะ ไม้ทรงคอมแพคไม้ใบหอกหน้าเข้มของที่สวน ห้าเป็นยักษ์รามสูรนี่กัดสีหลอดใหม่กำลังมานี่ เป็นของเซตที่สิบสองนะคะสำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมดสิบสองเซตปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ